สวัสดีครับ มีชาวบ้านคนหนึ่ง เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย นะ จึงมาประกาศตัวเป็นผู้นำ ก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทย เพื่อพาประเทศไทยนั้นออกจากวงจรอุบาท ที่ติดหล่มการเมืองมาถึง 90 ปี ยังไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดเผาได้เลย ดังนั้น ประชาชนชาวไทย เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะสร้างมาตรฐานชาติใหม่ เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทย นะเพื่อ ประกาศทำการเมืองโลกเลย โดยเชิญชวนบ้าน ทุกบ้านของชาวบ้านเนี่ยแหละครับ ใครที่มีสมุดทะเบียนบ้านเนี่ย ก็เรียกว่า ท่านได้สิทธิ์ที่จะทำการเมืองโลกแล้วล่ะ แล้วก็ต้องรับผิดชอบประเทศแล้วล่ะ นะเพราะลูกบ้านของท่านมีอำนาจสามดุล แต่ไม่ได้ใช้อำนาจสามดุลที่ร.7ให้มาตั้ง 88 ปียังใช้ไม่ได้เลย เพราะไม่รู้วิธีใช้ ดังนั้นในฐานะผมเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของร.7จึงมาบอกไปยังบ้านแต่ละหลังให้บอกลูกบ้านว่าทำการเมืองโลกได้แล้ว แล้วยกระดับ บ้านของท่านให้เป็นสภาชั้นสูง เพื่อลูกบ้านจะทำการเมืองโลก นะ ผมจึงมายืนตรง ลานอเนกประสงค์เนี่ยนะของสวนสมเด็จย่านะพอดีเขามีเวทีสำหรับยกระดับขึ้นไป เป็นผู้นำ ส่วนมากเขาจะใช้เต้นแอโรบิกก็จะมีคนมาเต้น ทำท่าแบบไหนคนข้างล่างก็ทำตามอย่างเงี้ยนั่นอันเดียวกัน ผมก็ขอใช้เวทีนี้หน่อยเพราะเป็นชาวบ้านไม่มีสตูดิโอก็มาใช้เวทีนี้แหละนะก็ทำตัวเป็นผู้นำก็เหมือนคนกลางอะทำท่าแบบไหนคิดแบบไหน นะพูดไปทุกคนก็ทำตามหมดเลยเหมือนแอโรบิกเช่นเดียวกันเต้นจังหวะเดียวกันดังนั้นจึงต้องมาเชิญชวนให้บ้านทุกบ้าน เต้นจังหวะกันใหม่ละนะ จังหวะของแผ่นดินมาเต้นกันจังหวะกันใหม่นะเป็นจังหวะ4ฐานอำนาจนั่นเองเพื่อจะทำการเมืองโลก ผมจึงมาประกาศตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นำประเทศไทยณตอนนี้นะเพื่อไป สู่การเป็นชาติมหาอำนาจ มหาอำนาจด้านสันติธรรมนั่นเอง ในเวทีโลกเป็นอย่างนั้น นะด้วยมาตรฐานที่เรียกว่าสี่พิหลัก นะเพราะนั้นก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้ ในคลิปที่ผมทำเป็นซีรีส์ให้ดูท่านก็ดูซีรีส์กู้ชาติ เพราะมันจะกู้ตัวท่านด้วย คือท่านกู้ตัวท่านก่อน แล้วชาติก็จะถูกกู้ตามไปด้วย ทีนี้จะกู้ท่านได้ท่านตามทำตามผมก็เหมือนทำตามนักแอโรบิก dance เนี่ยครับที่เขา พูดอะไร action ท่าไหนท่านก็ทำตามเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมพูดแบบไหนให้ทำอะไรท่านก็ไป action ตาม step ขั้นตอนที่ผมเตรียมไว้ให้ นะซึ่งจะสง่างามสวยงาม เหมือนท่าแอโรบิกต่างๆที่สวยงามที่เท่และท่านชอบนะก็เต้นกันให้ถูกจังหวะเท่านั้นมันก็ จังหวะที่ก็คือว่าจังหวะแรกเลย start intro เลยเหมือนเพลงอ่ะเวลาจะเข้าเพลงก็ทับ1 2 3 4ก็เข้าเพลงใช่ไหมพอเข้าเพลงตุ้มเสียงดังปั๊บ ก็คือหลังวันที่21เมษายน67นี่แหละครับเป็นวันสตาร์ทเข้าสู่ยุค สกาววิไลหรือยุคศรีวิไลนั่นเองก็จะเริ่มต้นหลังวันที่21เมษายนซึ่งเป็นวันเกิดประเทศไทย วันเกิดประเทศไทยนะครับใครไม่รู้ก็รู้เสียวันเกิดประเทศไทยวันที่21 เมษายน 67 หลังจากเราฉลองสงกรานต์กันแล้ว21 เมษายนก็วันเกิดประเทศไทยก็เราก็เตรียมตัวเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจประชาชนก็เตรียมอัปเดตตัวเองเป็นโสดาบันธิปไตยกันนะก็โดยดูผู้นำ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอยู่บนเวทีเนี่ย เพราะเขายกระดับ ขึ้นมาอยู่นี้แล้วเขาจะยกระดับประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ไปเป็นประมุขฝ่ายปกครองผมจะยกระดับท่านเนี่ยเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นผู้ที่บริหารประเทศเองตั้งแต่ตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศ โดยใช้มือถือ กดเข้าไปในระบบ4ฐานอำนาจ สะดวกง่ายบริหารประเทศง่ายไม่ต้องใช้สสพรรคการเมืองไม่มีเลือกตั้งจบยุคเก่าประเทศไทยเลย จบไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองไม่มีการเลือกตั้งไม่มีคณะรัฐบาลและไม่มีรัฐธรรมนูญปี60ด้วย มันจบไปเลยเพราะเรายกระดับอัปเกรดประชาชนเปลี่ยนจากรัฐธรรมนูญปี60เปลี่ยนมาใช้มาตรฐานชาติชั้นสูงที่เรียกว่าสี่พิหลักไทย อันนี้คือการอัปเกรดยกระดับนะทีนี้ step ขั้นตอนทำยังไงก็ไปดูตามที่นักแอโรบิกเขาให้ทำอย่างนั้น เต้นซ้ายเต้นขวาทำละเหมือนกันท่านก็ไปดูในคลิปวิดีโอผมก็จะบอกว่าต้องทำอะไรอันเดียวกันนั่นแหละครับ ดังนั้นขอเชิญ ทุกๆบ้าน เจ้าบ้านบอกลูกบ้านด่วน นะจะทำให้ลูกบ้านแต่ละคนได้ทุนสำรองคนละ20 ล้านบาท แล้วทุกคนส่งใบแสดงเจตจำนงมาเร็วเท่าไหร่นะจะได้100,000ก่อนจะได้10หรือ20 ล้านบาท ท่านจะต้องได้100,000 บาทนี่ก่อนนะ100,000 บาทจะได้อย่างไรก็ไปดูแล้วกันเต้นให้ถูกจังหวะแล้วกัน เต้นให้ถูกจังหวะท่านก็จะได้นะ เหมือนได้รางวัลอ่ะ100,000จะได้ก่อนนะไม่ต้องรอ10,000ของรัฐบาล รอ100,000ของ ชาวบ้านธรรมดานี่แหละครับท่านจะได้เลยขอให้เต้นให้ถูกจังหวะนะเอาละ ผมมาประกาศตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด ในยุคนี้นะก้าวหน้าสูงสุดเลยนะนำประเทศไทย ต่อไปประเทศไทยจะนำโลก นะหลังจากเป็นยุคศรีวิไล10 ปีไปแล้วครบรอบ100 ปีที่ประเทศไทยเปลี่ยนการปกครองมานั่นแหละเราจะเริ่มเป็นผู้นำโลกที่แท้จริงแต่ตอนนี้เราต้อง step ก็ค่อยเป็นค่อยไป10 ปีช่วง10 ปีก่อร่างสร้างตัว นะ เอาละ คงเข้าใจแล้วนะที่ผมมาสื่อความหมายตรงนี้ ก็ทำตามที่ผมบอกแล้วกันนะเหมือนนักแอโรบิกบอกท่านอ่ะท่านก็เต้นให้ถูกจังหวะที่ผมแนะนำแล้วกันจำไว้ว่าจังหวะแรก มือกลองนี่จะนับ1 2 3 4ก็เข้าเพลงเลยเพลงดังตุ้มก็นั่นแหละหลัง21 เมษายนเพลงแล้วบรรเลงเลย บรรเลงประเทศไทยใหม่บรรเลงตัวท่านใหม่เป็นประมุขฝ่ายปกครอง เตรียมที่เป็นโสดาธิปไตยเตรียมที่มีเงินมากมายเตรียมเป็นพลเมืองต้นแบบโลกในยุค AI นะเอาละนี่คือเส้นทางประเสริฐ อริยะ ของแท้ของจริงที่ประเทศไทยตัวจริงจะประกาศต่อเวทีโลกแล้ว นะด้วยการ ดูผู้นำอยู่ตรงกลางแล้วเต้นตามเท่านั้นอ่ะ ไม่มีอะไรไม่ต้องไปชกต่อยกัน <laughs> เต้นอย่างเดียวดูแล้วทำตามประเทศเปลี่ยนอย่างแน่นอนขอเชิญครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ นะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะพาประเทศไปสู่การเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมนั่นเอง ขอเชิญครับทุกท่านอัปเดตด่วน ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ นี่คือตัวอย่าง กำลังเริ่มต้น นะครับ
6 อีกครั้ง
ผู้นำ อยู่ข้างบนนะครับ ผู้ตาม ก็ปฏิบัติตาม ผลประโยชน์ก็เกิดแก่ ผู้ตามนั่นเอง อันเดียวกับ การปกครองของผมนี่แหละครับ ท่านก็ต้องทำตามสเต็ปขั้นตอนที่ผมได้ชี้แนะไว้ให้ นะ เราก็จะได้ ประเทศใหม่ ที่เป็นประเทศมหาอำนาจตรงตามลิขิตของประเทศ นะ เราจำเป็นต้องวางพื้นฐานปูพื้นฐานกัน นะกันตั้งแต่หลังวันที่ 21 เมษายน 67 เป็นต้นไป นะครับ ช่วงนี้เขากำลังเริ่มต้นคนยังไม่เยอะ แต่ว่า หลักการเดียวกันนี่แหละครับ อย่าลืมทุกๆบ้านทำตามนะฮะ ทำตาม นะเพื่อประโยชน์ ของลูกบ้าน ที่ร.7ให้อำนาจอธิปไตยมาแล้ว แต่ใช้กันไม่เป็นเลย 88 ปีน่าเสียดายมาก ผมคิดค่าเสียหายเสียโอกาส 20 ล้านบาท รีบแปลง 20 ล้านบาทเนี่ย ให้เป็นเงินดิจิตอลบาท เพื่อนำเงินดิจิตอลบาทเนี่ย ไปผ่านโครงการสร้างเมือง นะเมื่อผ่านโครงการสร้างเมือง ทุกๆ 3 เดือนก็จะเช็ค balance sheet ของเมืองนะว่าสร้างไปเท่าไหร่ นะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะมีสินทรัพย์มาค้ำ แล้วก็มี เงินสะพัดหมุนในช่วง ทุกๆ 3 เดือน
Double knee มา
จึงเกิดเป็น wealth มาค้ำอีก นอกจากมีสินทรัพย์มาค้ำแล้ว นะ เวลมาค้ำ แล้วแต่ละหมู่บ้านสามารถออกเหรียญได้อีก เหรียญของหมู่บ้านนะฮะ
Forward
เพราะคนทั้งโลกก็จะมาถือสกุลเงิน บาทนี่แหละครับออกเป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญธรรมขันธ์ มีมูลค่าเท่ากับกี่บาทก็ว่าไปนะครับ
Double knee grapevine
อันนี้ เป็นเรื่องธรรมดาของโลกอยู่แล้วนะเพียงแต่รู้เทคนิค ก็สามารถที่จะทำได้ ส่วนองค์ความรู้ที่ผมมีทางด้านการเงินนี้ก็ อาจจะมีขาดตกบกพร่องท่านผู้รู้ก็มาเติม นะที่ผมทำเอาไว้มันเป็นการเริ่มต้นอาจจะ 30% 50% 70% ที่เหลือท่านก็มาเติม ก็เป็นผลงานของท่าน นะครับ งานของผมก็เหมือนงาน Open Source นั่นเอง ท่านทั้งหลายก็มาเติมมันเป็นการปกครองของมนุษยชาติที่จะปกครองตนเองแล้วไม่มีรัฐบาลแล้ว ประชาชนปกครองตนเองเลย อันนี้คือเรื่องที่ ทั้งโลกนี้ต้อง สนอกสนใจในรูปแบบใหม่นี้ของประเทศไทยที่เราประกาศต่อเวทีโลกด้วย4 พิหลัก ที่จะขับเคลื่อนไป ก็ขอเชิญบ้านทั้งหลาย มาตื่นรู้ นะครับ แล้วก็ปฏิบัติตาม สเต็ปขั้นตอนที่ให้ไว้ สิ่งสำคัญคือบ้านแต่ละหลังเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะครั้งนี้เป็นเรื่องของบ้านเนี่ยมีบทบาท เพราะบ้านเนี่ยทุกหลังเลยจะต้องคุยกันละไม่รู้จักกันก็ต้องคุยกันละ ว่าจะต้องอัปเดตบ้านนะอัปเดตยกระดับบ้านเป็นสภาชั้นสูงอะ ซึ่งไม่เคยมีในโลกใบนี้ประเทศไทยแห่งแรก แล้วไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำได้เพราะท่านมีอำนาจอธิปไตยไงและท่านมีเสรีภาพนี่ผมก็เลยฝึกให้ท่านใช้อำนาจอธิปไตยกับเสรีภาพที่เป็น ซึ่งไม่มีใครมาฝึกเลย ผมจึงต้องมาฝึกให้นี่ไงฮะ นะ เป็นสิทธิ์เป็นปกติที่ท่านจะทำนะเพราะนั้นเมื่อผมแนะนำแล้วท่านก็ทำตาม แล้วกันแล้วมันก็จะได้มันจะเกิด มันจะมีขึ้นมานะ ผมเข้าใจที่ผมพยายามอธิบายแล้วนะครับเอาละคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็ดูคลิปแล้วก็จะเกิดปัญญาทางสติขั้นตอนก็เท่านั้นเอง มันก็ต้องเกิด นะเมื่อมีก้าวที่หนึ่งก้าวสำเร็จก็รออยู่ข้างหน้านั่นเอง นั่นคือเป็นชาติไทยมหาอำนาจและประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครอง มีทุนสำรองคนละ20 ล้านบาท ท่านรีบแปลงมูลค่าตัวเองด่วนนะให้เป็นเงิน20 ล้านบาทจะแปลงได้ยังไง ก็นั่นแหละเข้าไปดูในสเต็ปขั้นตอนต่างๆก็จะแปลงได้ ด้วยการลงไม้ลงมือสมัครเลยนะ เพราะว่าผมมาทำหน้าที่เป็น นักอนาคตศาสตร์ปฏิวัติคำว่านักอนาคตศาสตร์ปฏิวัตินี่หมายว่า อนาคตอยู่ข้างหน้าเนี่ยต้องทำเลยลงไม้ลงมือ เป็นภาคปฏิบัติ เป็นภาคปฏิบัติเวลาปฏิบัติมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไงมันก็คือการปฏิวัตินั่นเองเพราะนั้น นักอนาคตปฏิวัติจึง มีแผนกำหนดมาเลย นะตามที่ผมได้ให้ไว้นั่นเอง เดี๋ยวจะอธิบายทีว่ามีอะไรบ้างนะคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ